เอาเนี่ย พร้อมมากที่ ใส่ได้ ได้ฝั่งได้ ใส่เล่นน้ำเลยเหรอ
ใส่เล่นน้ำ
ไม่เปลี่ยนชุด
ใครอยากเห็นอาจารย์ลงว่ายน้ำกดไลค์มาเยอะๆ
เอาก้อนแทนมาเอาก้อนแทนไปนะไปเปลี่ยน
เดี๋ยวอาจารย์ไปเปลี่ยนชุดนะคะ
มาแล้ว เปลี่ยนทันโคตรพอดีเลยอ่ะ ฮะ
เขาบอกอยากเห็นอาจารย์ว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำ
หลับมาเป็นชั่วโมงแล้ว
เขาหายใจป่ะ
หายใจ หายใจ อันนี้คือเพิ่งเปลี่ยนเป็นท่านอนคว่ำค่ะอาจารย์ตอนแรกเขานอนหงาย ตอนแรกเขานอนหงายประมาณชั่วโมงนึง
โอ้ยชั่วโมงนึงนะเนี่ย ไปชาร์จแบตก่อน กลับไป เมื่อคืนนอนดึก นอน แบบ โอ้ย วิดีโออะไรไฟล์นะทั้ง แคปวิดีโอหน้าจอทั้งอัดหน้าจอรวบรวมจากทีมหลายคน4-5 คนผมเป็นโฟลเดอร์ จะได้นอน แล้วก็แบบว่า ได้กิน ตื่นแต่เช้าอ่ะ
เขาบอกวันไหนไม่ได้ดูไลฟ์สดคุณหมอจะเหงาเหงาหน่อย
อาทิตย์เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับไปแล้วเปลี่ยนตัวแล้วจรัญ92เบื่อแล้ว
ขอโทษนะคะใช่อาจารย์หมอธวัชชัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอหนูอนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อาจารย์ไลฟ์สะดวกเข้ากล้องไหมคะเราเข้าได้ไหมหรือไม่หนูจะได้หันกล้องทางอื่น ไม่สะดวกนะโอเคค่ะ
พี่ถ่าย
พอดีมีคนมาขอถ่ายรูปอาจารย์นะคะ
พี่ขออนุญาตถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
FC มาขอถ่ายรูปอาจารย์สักครู่นะคะ
อ๋อมาคุณสวิตเลยเหรอครับแล้วตอนนี้มาเที่ยวหรือว่าไงครับ
เอา1 2 3ค่ะ
ไม่เป็นไรครับถ่ายหน้าก็มาแล้ว อยู่สวิตอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่วินเตอร์ทูค่ะ
ซูริกผมก็เคยไปมาซูริกขอบคุณมากครับ
หนูติดตาม
ขอบคุณมากครับ
แฟนหนูค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ Nice to meet you. ก็จะ อะไรที่เป็น from สวิตเซอร์แลนด์ ซูริก อ๋อ
อยู่คนต้นซูริกแต่ว่า บ้านพักอยู่
ซูริกนี่มันเป็นเครื่องบินก็ต้องไปลง
ไปลงนั่ง
ผมบอกว่า I went to Switzerland last year ago. I went to the Interlaken. Yeah, and
ไม่เข้า
then
ได้ค่ะกับแฟนหนูก็ได้ค่ะ
อ่ะ ต้องถามเขาก่อนเผื่อเขาไม่โอเค
ไม่เขาโอเค
to
เอาโอเคโอเคค่ะเขาโอเคเขากล้อง
ค่ะ
which is the highest
โอเค มีแฟนคลับมาขอคุยกับอาจารย์นะคะ
mountain in No, Jungfrau, yes, I went to Jungfrau. Yeah,
อุ้ย หนูเห็นเดินมาไกลๆ
I went to Interlaken and then
หนูเลย อาจารย์หมอแน่เลย
เห็นเสื้อก่อนเลยเห็นหมอ
train the
ใช่
ก่อน
หนูเห็นหมอก่อนค่ะเพราะหนูติดตามหมอตั้งแต่เรื่องคดีน้องอะค่ะ
four train to Jungfrau. Yeah.
อ๋อ
หนูก็เลยแบบติดตามอาจารย์หมอแบบ
I think it's a help. Is it
ก็หวังกันเนาะ ว่าอาจารย์หมอจะแบบสุดซอยจริงๆ
evidence for me? Yeah. Yeah, went to the top of the world. Everybody need to go to. Yeah, I went to Six Spicer
มาเที่ยวกันเหรอคะ
มาเที่ยวค่ะ
in
อ๋อพักผ่อนเรื่องเนาะ
มาพักผ่อนเดี๋ยวกลับเย็นนี้แล้ว
Germany
อ๋อกลับเย็นนี้แล้วเหรอคะ
ค่ะไปกลับเย็น
the same app.
อ๋อมาวันเดียวเหรอคะ
วันเดียวค่ะ ไป กลับ
How long you been here? Oh, I think you
แค่เดือนเดียวค่ะมาแค่เดือนเดียวค่ะอาจารย์หมอ
come here only for
ใช่เดี๋ยววันที่1ก็กลับบินกลับสวิตกันแล้วค่ะ
I will go to France. อะไรนะ
ฟรานซ์ใช่ไหมคะ August ค่ะ 8 August
พวกหนูจะไปเยี่ยมพ่อที่ฝรั่งเศสเดือนมิถุนาค่ะ
เมืองอะไรครับ
เพราะ Where Papa living in France
เยี่ยม ขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อาจารย์เจียวิจาปะปะ
ไปเจอ ขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์หมอค่ะ
FC request หมอติดไมค์ด้วยหมอติดไมค์ <laughs> ไม่ได้พกไมค์
ไม่มีใครเชื่อว่าผมเรียนระดมไป
ที่ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ธวัชชัยหรือเปล่าคะคนดังยังนั่งดูข่าวคุณหมอ ใน TikTok อยู่เลยเอ๊ะใช่คุณหมอ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไลฟ์สดนะเดี๋ยวติดนะ
ขอพี่ เข้าได้ไหมคะไม่ได้หนูหันกล้องหานี้ให้
ไม่เป็นไรไม่ถ้าคุณไม่กลัวก็ไม่เป็นไร
เป็นแฟนคลับค่ะไม่กลัว
โอเคไม่กลัว
เข้ากล้องได้ใช่ไหมคะอ่ะเข้ากล้องอันนี้บายบาย
สู้ๆไหมครับบอกคนไทยว่าไงฮะยอมไหมครับเนี่ย
ไม่ยอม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 
ไม่ยอมใช่ไหมครับ มันหลอกกันง่ายๆนี้คนไทยไม่ยอมนะ
เลยค่ะ โอ้หนัก สู้หนุนทุกวันก็ยังนั่ง่ดูทุกวันเพื่อนบอก
ใช ตำรวจยกมือขึ้นประชาชนล้อมไปหมดแล้ว
เขาเถอะ
อย่าโกหกเลิก
ตำรวจคอร์รัปชันอย่าเลยให้เมืองไทยสะอาดขึ้นบ้างให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีของประเทศชาติคุณได้บ้าง
ครับ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากน้ำตาจะไหลเลย
อยากบอก
ได้เลยครับ
โอ้เชียร์ตลอด
ครับ
มากนะคะ สู้ค่ะสู้
น้ำตาจะไหลเลย
ขอให้โชคดีค่ะโชคดี
ขอบคุณมาก
ทีมงานพระอาทิตย์
ครับ
บ้านพระอาทิตย์คุณอัจฉริยะยังนั่งคุยอัจฉริยะอะไรนะไม่กลัวมือ
เมื่อคืนก็โป๊ะแตกจับโป๊ะทีนะเมื่อคืนโอ้โห
ไม่ได้
ใช่ไหม22.23โป๊ะแตกเลยลบไลค์กันหมดเลย
ประเทศไทยจะได้สะอาด
อาจารย์เขาบอกให้ทำเสื้อขาย <laughs> เสื้อสวยเขาบอก
อะไรนะ
FC บอกอาจารย์ทำเสื้อขายเลยค่ะเสื้อสวย
โอ้ไม่ทำแจกครับ
โชคดีค่ะ
เราไม่ขายเราแจก
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
บอกให้อาจารย์ทำเสื้อค่ะ
โอ้ ตายละกลับดีกว่า
ตายแล้ว บอกเขาบอกอยากเห็นอาจารย์ลงน้ำ
อาย อ๋อไม่ อะไรลงน้ำบอกพี่เนี่ยไอ้ดรแพรอยู่ไหนอะ
ลงห้องน้ำ โน่นค่ะดรแบร์กับแอนนา
ไม่เดี๋ยวแบบเปียกอะไอ้ กุญแจรถ
นะฝากได้ฝากได้เปียกฝากได้
อะไร มีนี่ด้วยนะ
ฝากได้
มี AirTag ด้วยอยู่ในตัว
ได้ อยู่ในติดฝั่งไว้เหรอ
ไม่เราทุกอย่าง เผื่อหาย
ฝากไว้อาจารย์อยู่ตรงนี้ไงจะได้เฝ้าให้
ไปไหนต้อง
ลง ไหนๆก็ลงนะเนี่ยเขาเชียร์ลงน้ำกันนะเนี่ย
ฮะ
เขาเชียร์อาจารย์ลงน้ำพักผ่อนนะ
นั่นน่ะนักเรียน
เห็นไกลๆค่ะ เห็น
ดร.แบร์ท่านเป็นอดีตเป็นหัวหน้าศูนย์392ของ ปารีสนะครับเรียกว่าคนไทย โอ้ยหลายพันคนเลย เป็นหมื่นแล้วมั้งที่เคยไปซามู คนที่ถือกล้องนี่ก็ศิษย์เก่าซามูเหมือนกัน ทาง BFS ไทย กู้ชีพไทยได้ส่งชาตินะครับว่าส่ง ซามูประเทศฝรั่งเศสเลยไป คือ ผมก็มีแผนจะไปเนี่ยนะนัดกันแล้วไปเดือนสิงหาแต่ว่าไม่รู้จะได้ไปแบบว่าใช้พักร้อน ชิคาโกไป3 วันแล้ว ต้องไปหาเก็บ พักร้อนเหมือนกัน สองคนนั้นก็เป็นหมอข้างหลังเรา บังไว้ก่อนดีกว่าเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยขึ้นจากน้ำ
เดี๋ยวไม่แพนกล้อง
อะไรนะ
เดี๋ยวไม่แพนกล้องไปหา
ขึ้นจาก อ่ะโอเคงั้นปิดไลฟ์ก่อนดีกว่านะปิดไลฟ์ก่อน
ปิดยังไง ปิดยังไง <laughs>